สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เดือน สาม ปี หกเจ็ด ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มา จัดโปรครืนแขวนดักนกกวัก ดักนกอีลุ่ม เป็น โปรราคาพิเศษครับผมสำหรับท่านใดที่ตามหาอุปกรณ์ดักนกกวัก ดักนกอีลุ่มเดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าพร้อมราคากันเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวมาฟังราคากันเลยครับผมนี่หนึ่งชุดคือ สองร้อยหกสิบ บาท บริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี รอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน สองร้อยหกสิบ บาท ก็สิได้รับนี่ฮะ ครืนแขวน สี่สิบเอ็ด บ่วงครับผมแบบหมุนได้ แถมลังเก็บหนึ่งอัน แถมกระดิ่งหนึ่งอันนะฮะ เนี่ยคือในมือผมนี่คือครืนแขวน สี่สิบเอ็ด บ่วงครับ ราคา สองร้อยหกสิบ บาท นะก็เป็นโปร ใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ได้นำมา จัดให้พี่ให้น้อง นะ เป็น บ่วงขนาด สี่จุดห้า นิ้วกับผมสายหนา พี อี ห่วงทองเหลือง สำหรับท่านใดที่ ตามหาอุปกรณ์ ดักนกกวักดักนกอีลุ่มได้เบิ่งได้เห็นแล้วก็ ทักเข้ามาได้กับผมนะติดต่อเข้ามา สอบถามหรือว่าแจ้งที่อยู่นะหรือว่าทักเฟซทักไลน์ ครับเดี๋ยวสิแจ้ง เบอร์โทรกับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ สำหรับท่านที่สิเข้าเฟซกับอรรถพลช่อทอง หรือสิเข้าไลน์เดี๋ยวผมพิมพ์ รายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากเบิ่งอยากชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะช่องทางใดที่ท่านสะดวกท่านก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับผมนะฮะ ก็เป็นบริการ จัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ทุกชิ้นครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน สองร้อยหกสิบ บาท ก็สิได้รับคืนแขวน สี่สิบเอ็ด บ่วงแบบหมุนได้แถมกระดิ่งหนึ่งอัน แถมลังเก็บหนึ่งอันนะฮะตามภาพที่ท่านเห็นเลยครับผม อ่ะก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ